ไอ 찰리
ไป you and me go เถียงนา
You and me go to uh uh you and me date now?
Yes, now we go เถียงนา
I
in ก ทม
I want to work work work.
ไป walk เถียงนากทม
Okay, good.
Go go go.
Go go go.
Wait, wait. Here, here. I ให้คนมาเดี๋ยว Water.
왔다 왔다. <clears throat> Okay, let's go. Let's go, let's go. Date, let's go.
เฮ้ยอันนี้ you you can you can นี่หรืออันนี้เล็กเกินไป หรือมินิเกินหยุดหยุดก่อนถ้าไม่ได้ก็ไม่
Oh. 응, 도마뱀.
โคเรเซ
도마뱀.
ตัวมาเป็นจิ้งจกนะครับ
찡쫑 도 마뱀.
จิ้ง ตัวมาเป็นไป you and me go go. My big bike.
Go go.
Motorcycle big bike.
Your car.
My อ่ะไม่ได้
Your car. My
I think we walk ดีกว่า
에
ไป go go go
카, 카 다이.
มาได้ เดินกันไกลหน่อย
배터 리, 배터리. ไม่เป็นไร
We go เถียงนาเอาไป
배터리 오케이. 배터리 I'm okay. 와.
ว้าวโอ้ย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 
와. 응? <laughs> Your t-shirt not changing?
No. Your shit.
응.
Up air, up, up air, Korea have cup air, up air,
Up air.
up air,
Up air.
up air. Korea have up air,
Up air.
up air, Korea say
Up air. 아, up air.
up L.
Up air가 뭐 지?
Yes,
Up air.
Kabuchi up L.
Up air.
ตุ๊กแก
에?
Up air.
Up air?
อืม
What? Up air?
Up air,
ไม่เข้าใจ
up air.
Up air? What?
What do you mean?
What do you mean?
What do you mean? Justin Bieber.
What do you mean?
What do you mean?
What do you mean? What do you mean?
เฮ้ยเราเดินอีกชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ถึงไม่ได้มีรถงั้นเราแค่เรานั่งแค่กระต๊อบ
개 코? 개코?
เรานั่งแค่
개코? 개코가 뭐지?
ศาลาเล็กพอโอเค
응.
ไปเดินไปเถอะครับ
그다음에 가.
อีกวันหนึ่งครับถ้าเดินอีกที่นึง
응, 응. 두둥, 두둥.
ตุตุ่มตุตุ่ม
두둥, 두 둥.
วัดตุตุ่ม
두둥, 두둥.
Tomorrow you you and me
I'm, I'm poor in, uh, I think, oh,
Oh today today don't have เออ
lost.
Korea say like woo woo woo
바람, 바 람.
พลัม today don't have don't have พลัม
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
now have มันจะมีมา
Yeah.
หาเพลงก่อนเราได้ฝึกเพลงมาด้วยกันทำไมสีมันเป็นอย่างเงี้ยไฟแดงเชียว
마리아.
เรามาร้องทะเลสีดำกันต่อดีกว่า
We date.
อืม
We date.
ไม่ต้องไปเดทไกลครับผม
나 랑 나 랑
เดทที่บ้านก็สุขใจแล้ว
나랑 나랑.
เดินอ้อมก็สองชั่วโมงแล้ว
I'm happy, Charlie.
จริง
Yes, I'm happy.
ไฟ ทำไมมันเป็นสีเงี้ย
Korea, Korea, uh, Korea, nothing, nothing. Uh, uh, they, uh, I don't, I don't English.
อืมอืมเอาอยู่
한국에는 이런 배경이 없어 요.
อืม โอเคฉันเข้าใจ
<laughs> 서, 저, 서울에는 이런 곳이 없어 요.
อืม
전 너무 좋아요.
อืมก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจเซมฉันก็ชอบเนี่ยแหละที่อยู่แล้วมันมีกว้างแบบเนี้ยมันก็มีความสุขดีมีบ่อน้ำให้หลานๆได้เล่น
เข้าใจ Sweet.
บางบางประเทศเนี่ยเขาก็จะอยู่แบบเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์นะด้วยเนื่องด้วยบางทีที่ที่นู่นมันมันแพงด้วยแบบ big home big เงี้ย in Korea มัน too much แพง
Korea?
แบบเอ่อ
Korea?
money too much มาแบบ if you, I want big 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 home อ่ะ
You please,
มันแพงมาก
you, you, uh, uh, many house,
อ่าให้ฉันขายบ้านขายรถให้หมดแล้วก็
many house, eleven house,
อืม
only one big house, please, Charlie.
อ่า
<laughs> Why many, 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 many house?
ชอบชอบชอบ because
Yes, okay.
I ชอบเนี่ย
I, I know.
เห็นไหมเราได้เดินทุกคืนแล้วก็วันไหนเราเบื่อนี่เราก็เดินไป
찰 리 잠깐만, 잠깐만.
ผมมีทั้งป่าช้าปลอมด้วยนะครับผมไม่ได้มีกระต๊อบน้อยอย่างเดียวนะ I have ป่าช้าปลอมด้วย
아, 잠깐만.
เออบ้านไอมีป่าช้าปลอมผมมีศาลพระภูมินะครับมีที่ให้ศาลพระภูมิอยู่คือไร่หนึ่งนะครับเป็นที่ที่เก็บศาลพระภูมินะครับผม ศาลจีนศาลเต็มไปหมดเลยนะครับ
ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง จะกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกลัวอะไร
จับมือฉันไว้
จับมือฉันไว้
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
โอเคโอเค
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกครั้งที่เจอคลื่นลม ก็ห่ม
นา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 
Good, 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 good. เนี่ย you see.
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็ตามในตามในกันเตือนเอาใจ
อาจมองไม่เห็นแสงบนขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาว
ยังไม่สั่งต้อง
จะคอยนำทาง
จะเกินน้ำไทย
ยังยังมี
ยัง
ยังมีแสงดวงดาว
ยังไม่สั่งต้องไทย
จะคอยนำทาง
จะเข้าน้ำตา
ให้เราก้าวไป
ให้รู้กับเรา
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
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 ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว จับมือฉันไว้
Why everything?
ทะเลสีดำ
<laughs>
ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร อันนาโจ
อันนาจ้า
กอดฉันไว้เธอ
ก็จะไว้เธอ
กอดฉันไว้เธอ
ก็ฉันไว้เธอ
Again.
Again.
Okay.
<laughs> かわいい。かわいい。
มา
มา
You are ten ten time
ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกลัว อะไร
จับมือฉันไว
จับมือฉันไว้
้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกลัวอะไร
จับมือฉันไว
จับมือฉันไว้
้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกลัวอะไร
จับมือฉันไว
จับ้มือฉันไว้
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกลัวอะไร
จับมือฉันไว้
จับมือฉันไว้
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
จะอาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม ก็ห่มก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
โอเคเอาใหม่
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็หุ่นกันได้เจอในหัวใจ
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็หุ่นก็หุ่น
ก็ห่มใจฉัน
ก็ก็หุ่นใจ
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ฉันที่เขาอบอุ่น ก็หุ่นก็หุ่น
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็ หุ่นใจ ฉันที่เขาอบอุ่นหัวใจ
อืม again please.
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็หุ่นใจ ก็หุ่นใจฉันที่เขาอบอุ่นหัวใจ
อืม one two three
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็หุ่นใจที่เขาอบอุ่นหัวใจ
งั้นเอาแค่นี้ก่อน
ลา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 
ลาลาลา
again.
시작. 랄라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 
Yeah, again.
삼송 랄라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 .
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็ภูมิใจฉันได้กันยังอบอุ่นหายใจ
อาจมองไม่เห็นเส้นบนขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวจากลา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 
ยังไม่ทันนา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 
ก้าวไป
เอาไป
เธอแน่ใจฉันแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า
ไม่นั่งก็ฉัน
ค่ำคืนเหน็บหนาว ฉันไว
ฉันเมื่อฉันไว้
้ ทะเลสีดำ
และสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
จะทำหวั่นไหว
กอดฉันไว้เธอ
ก็ฉันไว้ใจ
ทะเลสีดำ
ทะเลสีดำ
ไม่มีแสงไฟ
ไม่มีแสงไฟ
มองไม่เห็นทา
มองไม่เห็นทาง
ง เธอกลัวหรือไม
จะกลั่วหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกลัวอะไร
จับมือฉันไว
จับ้มือฉันไว้
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ก็
อาจมองไม่เห็นเส้นบนขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจฉันแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ดำดำดำ
ไม่นานก็เช้า
ฉัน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 
ค่ำคืนเหน็บหนาว
หนาว
จับมือฉันไว
Why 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 why
้ ทะเลสีดำ
ดำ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 
ไม่ต้องหวั่นไหว
Why why why
จะทำฉันไว้
Why
กอดฉันไว้เธอ
ยา
ว้าวเก่งจังเลย
ชาลีช Charlie, you why why everything เก่งมาก
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
อืมนอนไม่หลับ
Why why all เก่งมาก
Girl ชาลีนอนไม่หลับตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ พอชาลีนอนไม่หลับสิบกว่าขวบชาลีก็เลยระหว่างที่ก่อนไปทำงานที่เรานอนไม่หลับก็เลยเอาเครื่องดนตรีมาฝึกเรื่อย
You very very smart.
ๆขอบคุณครับ
อืม
ก็เลยฝึกกีตาร์
ตา
กีตาร์เนี่ยผมตอนที่ฝึกเนี่ยผมจะฝึกกีตาร์ช่วงประมาณ
อืมอืม
สองทุ่ม
สองทุ่ม
สองทุ่มฝึกกีตาร์แล้วก็พอมันเริ่มเจ็บนิ้วก็สามทุ่มไปฝึกฮาร์โมนิก้า พอสี่ทุ่มก็ไปฝึกเปียโน
อืมว้าว
ห้าทุ่มก็ไปฝึกเชลโล
very very เก่งมาก
แล้วก็เบื่อก็เที่ยงคืนฝึกไวโอลินตีหนึ่งฝึก
อืมอืมอืม
ดับเบิลเบสตีสองฝึกวิโอลา
อืมอืม อืม
ตีสามเป่าขลุ่ย ตีสี่ก็เป่าแซกโซโฟนแทน
ว้าว
อืม
เก่งมาก
แล้วก็ตีห้าก็มาเล่นเครื่องดนตรีไทยแทน
อืม
อ๋อวันหนึ่งเล่นอยู่ประมาณ สองร้อยเครื่องดนตรี
อื
อืม
มสองร้อย
yes every day every night Thai
ว้าว
music
ว้าว
อืม
You actor and singer, sing, singer,
อืม
singer, and you
yes วิ่ง วิ่งราว
you all uh, guitar, violin, viola, harmonica, or piano.
อืม อืม
Wow.
and วิ่งราว
Why
วิ่งราว
wing now?
yes
Wing now.
วิ่งราว
Wow.
อืม
You good. I first you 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 uh I'm first first time
อืม
you เก่งมากเก่งมาก It very more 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 I I I don't speak I don't speak
No, I can't
more เก่งมาก
understand.
<clears throat> You understand เก่งมาก very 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 เก่งมาก
Yes.
person only only first time you
We are same.
you very smart.
You same. You good. Piano. You good food.
<laughs> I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  can't I can't but uh um
ผมรู้ว่าคุณเก่ง มาก
you gift you gift piano.
ผมเนี่ยผ่านการสอนเด็กมานับร้อยคนนะครับ ผมแค่เห็นการวางมือของเขานะครับ You อะ number one เปีย โน
I'm just uh, I'm
การที่นิ้วของ you ไม่ยกเวลาที่นิ้วของคุณเลื่อนบนคีย์เปียโนหกสิบกว่าคีย์เนี่ย นิ้วของคุณไม่ยกขึ้นเลยเนี่ย ผมรู้เลยว่า
you um,
คุณอะเคยเรียนเปียโนแล้วก็คุณ คุณสามารถอ่านโน้ตได้แน่นอน เพราะว่าการวางมือของคุณสองมือการไล่ ผมรู้เลยว่าจริงๆคุณเป็นคนที่เก่งเปียโนมาก แต่คุณยังไม่ได้ปล่อยศักยภาพนั้นออกมา
mm, mm, mm.
เก่งมาก แต่กีตาร์คุณเล่นไม่เป็นจริงๆผมรู้
I I want uh, uh piano uh but I can I can ไม่เป็นไร
อืม
but uh only only You gift me piano.
อืม
I I want to try, try, try only for you and my two con.
yes ขอบคุณครับ you you try for เพื่อนๆพอละ you โชว์ไปเลยเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็โชว์เต็มเหนียว
เพิ่มเพิ่ม อืมอืม่
แม แค่การวางนิ้วของคุณอ่ะผมอ่ะดูเด็กเป็นตั้งแต่อนุบาลจนถึงเด็กโต
อืม อืม
นิ้วของคุณที่ผมย้ำเนี่ย your เนี่ย your ring finger อะ <laughs> นิ้วของคุณมันไม่ยกเงี้ยแบบที่ผมบอกอะถ้าเป็นเด็กไม่เคยเล่นอะนิ้วมันจะยกแบบนี้นะครับ
Think
แล้วเวลายกมันจะยก
you can
แล้วจะไม่สามารถไล่ตึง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 ได้
อืม
บางคนเนี่ยฝึกเป็นเดือนเป็นปีนะครับ นิ้วคุณมันวางอย่างนี้ แล้วมันไม่ยกมันเลื่อนอยู่ครบทุกคีย์บนคีย์บอร์ดเปียโน คุณเนี่ย number one
Home.
อยู่ที่คุณจะปล่อยศักยภาพมาเมื่อไหร่ เหมือนการเต้นของคุณอะคุณค่อยๆ ปล่อยการเต้นออกมา แต่ผมรู้แล้วว่าคุณอะ number one you อะ dance dancing number one in the world
No. Dancing, I, I dancing, uh, so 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 so, uh, only so so because because I want to teach. I want to uh, every day, every day.
อืมอืม
I want to try, try, try.
you เป็น you
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ